ตอนที่ 223 ร้านลึกลับการประมูล นักปราชญ์ได้ยินคำพูดของฮันลี่ ตอนแรกก็ตกตะลึงแต่ก็ยิ้มออกมาในทันที หลังจากนั้นก็เอ่ยพลางยิ้มน้อยๆว่า ท่านอาวุโสโชคดีที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้มิเช่นนั้นเกรงว่าจะไปอย่างเสียเวลาเปล่า ถึงแม้ว่าเขตอาคมของสำนักดาราสวรรค์จะมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่ไม่ได้ หมายความว่าในหอฝุ่นดาวจะมีธงอาคมและจานอาคมที่ใช้ดี ทุกวันนี้ในหอฝุ่นดาว ถึงแม้ว่าจะมีธงอาคมและจานอาคมจำนวนเยอะมาก ประเภทต่างๆก็มีไม่น้อย แต่ก็เป็นสินค้าที่นำมาขายสำหรับตระกูลเล็กๆหรือผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษเขตอาคม คุณภาพยอดเยี่ยมจริงๆนั้นสำนักดาราสวรรค์ไม่มีทางปล่อยออกมาข้างนอก เพราะว่าถึงอย่างไรเสียเส้นทางแห่งเขตอาคมก็เป็นของสำนักพวกเขา หากธงอาคม และจานอาคมคุณภาพยอดเยี่ยมหลุดออกไปข้างนอกได้ง่ายๆจะทำให้คนนอกมอง จุดอ่อนของเขตอาคมออกสำหรับพวกเขาแล้วนี่เป็นเรื่องที่ยอมสูญเสียเล็กน้อยเพื่อ หลีกเลี่ยงความสูญเสียที่มาก นักปราชญ์อธิบายให้ฮานลี่ฟังไปพลาง ก็แอบเหลือบมองฮานลี่ไปพลางแต่ผ้า คลุมบนศีรษะของฮานลี่ปกปิดใบหน้าของฮานลี่เอาไว้ทั้งหมด จนมองไม่เห็น สภาพการเลยสักนิดทำให้นักปราชญ์รู้สึกไม่มีทางที่จะสะกดกลั้นได้ ฟังจากคำพูดของเจ้าดูเหมือนว่าเจ้าจะหาที่ที่มีสิ่งของทุกอย่างได้ ถึงแม้ว่าฮานลี่จะรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของนักปราชญ์เป็นอย่างมาก แต่น้ำเสียงยังคง รักษาอาการเย็นชาเอาไว้จนฟังไม่ออกว่ามีความประหลาดใจ ตกตะลึงอยู่ในนั้น นักปราชญ์ได้ยินก็มองซ้ายทีขอวาที เมื่อมองเห็นว่าทั้งสี่ทิศไม่มีคนแล้ว ถึงได้กด เสียงให้ต่ำและเอ่ยอย่างลับๆล่อๆว่าถ้าหากท่านอาวุโสเชื่อคำพูดของข้าน้อยแล้วก็ข้าน้อยจะแนะนำร้านลึกลับที่มี รู้จักน้อยมากๆให้อย่างแน่นอนของที่ขายอยู่ที่นั่นถึงแม้ว่าจะมีส่วนน้อยที่มีที่มาที่มี ปัญหาแต่คุณภาพของสิ่งของต่างมีคุณภาพยอดเยี่ยมระดับสุดยอดที่หาได้ยากในยุทธภพ ข้าคิดว่าที่นั่นอาวุโสจะสามารถตามมหายุทธภัณฑ์อาคมป้องกันที่พอใจได้อย่างแน่นอน ร้านลึกลับถึงแม้ว่าน้ำเสียงของฮานลี่จะสงบเงียบมากแต่ในใจกลับถูกคำพูดของนักปราชญ์ ทำให้ตกใจ ข่าวลือเกี่ยวกับร้านลึกลับนั้นฮานลี่เคยได้ยินมาเมื่อหลายปีก่อนและเคยได้ยิน มามากบ้างน้อยบ้างเท่าหากสิ่งที่นักปราชญ์พูดทั้งหมดเป็นความจริงก็เป็นโอกาสใน การเปิดประสบการณ์ที่หาได้ยากยิ่งดูแล้วท่านอาวุโสเหมือนว่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับร้านลึกลับอยู่เล็กน้อยแหะแหะ เช่นนี้ยิ่งดีจะได้ไม่ต้องให้ข้าน้อยเปลืองน้ำลายมากอีกประมาณ 2-3 ชั่วยามจะ เป็นเวลาการประมูลของร้านลึกๆที่จัดขึ้นเดือนละ1 ครั้งพอดีเท่าหากท่านอาวุโส อยากจะไปแล้วก็รีบตัดสินใจเร็วหน่อยแล้วกันข้าน้อยจะได้นำทางไปในทันที นักปราชญ์เห็นฮานลี่ได้ฟังสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วก็ไม่ได้เผยท่าทางรังเกียจร้านลึกลับ ในใจจืองอดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีใจรู้ว่าลูกค้าท่านนี้มาถูกที่แล้ว คงไม่ไกลมากใช่ไหมฮานลี่ถามขึ้นมาอย่างฉับพลัน ไม่ไกลอยู่ในย่านร้านค้าท่านอาวุโสตกลงแล้วหรือ นักปราชญ์รู้สึกตื่นเต้นดีใจขึ้นมาเล็กน้อยสามารถดึงลูกค้าที่มีศักยภาพมาให้ร้านลึกลับได้ก็สามารถหักตาม อัตราส่วนเป็นศิลาวิญญาณได้ไม่น้อยไปกันเถอะฮานลี่ถอนหายใจออกเบาๆพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นๆข้าน้อยจะนำทางไปเองใบหน้าของนักปราชญ์แต้มไปด้วยความดีใจพลางเดินนำหน้าไปหลังจากเดินเลี้ยวไปมาโดยมีนักปราชญ์นำอยู่ด้านหน้าเขาก็พาฮานลี่มาอยู่ ตรงหน้ากระท่อมเล็กๆเก่าแก่ที่โดดเดี่ยวหลังหนึ่งประตูใหญ่ของกระท่อมปิดสนิท บนประตูไม่มีสัญลักษณ์ใดๆดูไม่สะดุดสุดๆแต่เมื่อนักปราชญ์เคาะประตูไม้สองสามครั้งอย่างเป็นจังหวะแล้วบานประตูก็ เปิดออกมีผู้หญิงอายุ30กว่าเดินออกมาผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ที่มีหน้าตาธรรมดาธรรมดาวรยุทธ์เป็นเพียงผู้ฝึกปราณขั้นที่6หรือ7ไม่สะดุดตาเลยสักนิด คุณนายจางข้าน้อยพาลูกค้าใหม่มาหนึ่งท่านเขาก็ต้องการเข้าไร่วงการประมูล ในครั้งนี้หวังจือหลิงยังไม่ทันให้หญิงสาวเปิดปากก็รีบเผยให้เห็นฮันลี่ที่อยู่ด้านหลัง พลางเอ่ยด้วยความตื่นเต้นเมื่อคุณนายจางได้ยินคำพูดของหวังจือหลิงว่าพาลูกค้าคนใหม่มานั้นไม่เพียงไม่ เผยสีหน้าดีใจแต่กลับขมวดคิ้วราวกับว่าไม่พอใจอย่างไรอย่างนั้น แต่เมื่อเห็นอย่างชัดเจนว่าฮานลี่ซึ่งเป็นลูกค้าคนใหม่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับ สร้างปราณนั้นสีหน้าถึงจะเปลี่ยนไปเป็นยิ้มน้อยๆลูกค้าครั้งนี้ถึงจะใช้ได้ท่านอาวุโสระดับสร้างปราณไหนเลยจะเหมือนกับคนที่พามาสองสามครั้งก่อนมีคุณภาพทุกด้านท่านอาวุโสเข้ามาก่อนเถิด คุณนายคนนั้นวรยุทธ์ต่ำมากแต่กลับไม่เผยความเคารพยำเกรงอะไรเลยต่อฮานลี่ราวกับว่าเห็น ว่าฮานลี่เป็นเพียงแขกธรรมดาธรรมดาทั่วไปจริงๆท่านอาวุโสข้าน้อยส่งได้เพียงเท่านี้นะขอรับต้องขอตัวก่อนแล้ว หวังจือหลิงถูกประโยคสองสามประโยคของคุณนายพูดเข้าจนทำให้ใบหน้าแดงก่ำรีบกล่าวลา ฮานลี่อย่างรีบร้อนและจากไป ฮานลี่มองดูเงาที่หายลับไปของนักปราชญ์แอร์วบหนึ่งแล้วเดินเข้าไปในกระท่อม จากทางที่คุณนายคนนั้นเปิดทางให้ด้านในมีวัตถุดิบของยาวิเศษยุทธภัณฑ์ระดับต่ำวางเอาไว้อย่างระเกะระกะดู เหมือนเป็นแค่ร้านขายของธรรมดาธรรมดาฮานลี่ที่กำลังสังเกตพิจารณาทุกอย่างอย่างละเอียดนั้นคุณนายที่ปิดประตูลงอีก ครั้งก็เอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าเคร่งขรึมนายท่านโปรดตามข้ามาพูดเสร็จคุณนายก็ก้าวออกไปสองก้าวตรงมุมของกระท่อมยื่นมือข้างหนึ่ง ออกไปกดลงบนพื้นบนมือจึงมีแสงสีเหลืองสว่างวาบบนพื้นแยกออกกลายเป็นรูขนาดใหญ่คุณนาย ร้องเรียกฮานลี่หนึ่งครั้งก็เดินลงไปตามขั้นบันไดที่อยู่ข้างล่าง ฮานลี่หยุดชะงักเล็กน้อยไตร่ตรองสักครู่แล้วก็เดินไปที่ด้านหน้าของอุโมงค์นั้น และตามลงไปอย่างระมัดระวังแต่ฮานลี่ที่ควรจะระมัดระวังก็ยังคงเตรียมการป้องกันตัวเอาไว้โดยธรรมชาติอุโมงค์นั้นสั้นมากหลังจากเดินมา10 กว่าจ้างงอก็มีประตูหินที่ไม่ใหญ่อยู่หนึ่งบาน ด้านหน้าประตูมีคนสวมอาภรณ์สีดำสองคนยืนอยู่ซ้ายขวาและสวมหน้ากากผีดูแล้ว ชั่วร้ายหลังจากฮานลี่กวาดสายตามองที่ผู้ที่สวมอาภรณ์สีดำแล้วอารมณ์ที่แสดงออกก็ เคร่งขรึมลงในทันทีสองคนนี้คาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณ เหมือนกันกับเขาและยิ่งไปกว่านั้นหนึ่งในนั้นเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณขั้น กลางนี้ทำให้ฮานลี่รู้สึกตกตะลึงอย่างงอดไม่ได้เกิดความรู้สึกหวาดกลัวกับกำลังของ ร้านลึกลับนี้คุณนายกลับทำเหมือนมองไม่เห็นชายชุดดำอย่างไรอย่างนั้นผลักประตูหินเข้าไป ตรงๆและพาฮานลี่เดินเข้าไปแต่คนชุดดำทั้งสองคนก็ทำเมินเฉยไม่สนใจต่อสิ่งที่ ปรากฏอยู่ตรงหน้าและไม่ได้เอ่ยห้ามปรามเมื่อเข้าไปในประตูหินฮานลี่ก็ตกตะลึงห้องโถงขนาดใหญ่ดูโออาพลันปรากฏอยู่ เบื้องหน้าพรมสีแดงสดกำแพงหยกสีขาวหิมะโคมไฟระยะทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความ ร่ำรวยในยุทธภพดูแล้วเจ้าของร้านนี้จะต้องเป็นคนที่ล้ำเลิศจริงๆ ห้องโถงมีลักษณะเป็นรูปวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายสิบจ้างงอในห้องโถงมีเก้าอี้ไม้ อยู่ 7-8 แถวด้านนบนมีผู้บำเพ็ญเพียรหลายสิบคนที่สวมอาภรณ์แตกต่างกันตรง ข้ามมีโต๊ะที่ว่างเปล่าเดียวดายอยู่โต๊ะหนึ่งไม่ไกลจากโต๊ะที่ว่างเปล่านั้นมีเก้าอี้ที่ทำจากต้นจันทร์3ตัวตั้งอยู่เมื่อเห็นว่าฮานลี่และคุณนายเข้ามาบรรดาผู้ที่นั่งอยู่ต่างกอดไม่ได้ที่จะมองมายัง ฮานลี่เป็นตาเดียวเมื่อฮานลี่ถูกสายตาต่างๆกวาดมองมานั้นกลับสะดุ้งหยงจนเหงื่อแตกพลั่กใบหน้า เปลี่ยนสีคาดไม่ถึงว่าคนพวกนี้กว่าครึ่งจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณขั้นสูง ในเวลานี้ฮานลี่ถึงจะเข้าใจว่าเหตุใดคุณนายที่อยู่ข้างกายถึงไม่เผยแววความ เคารพที่มีต่อเขาเลยอยู่ที่นี่เขาก็เป็นแค่แขกธรรมดาธรรมดาเท่านั้น นายท่านมาพอดีเลยงานแสดงสินค้ากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วข้าน้อยไม่ได้อยู่คอย รับใช้แล้วข้ายังต้องกลับไปคอยดูร้านที่ข้างบน คุณนายหันศีรษะกลับมาพูดสองประโยคนี้แล้วก็ทิ้งเขาเอาไว้ที่นี่คนเดียวและเดินออกไปเพียงลำพัง ฮานลี่เองก็จำใจเมื่อมองไปยังผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดที่อยู่ในห้องโถงแอร์วบหนึ่งก็หา มุมมุมหนึ่งที่ค่อนข้างห่างออกไปพลางนั่งลง ในเวลานี้เขาก็สังเกตเห็นว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ที่นี่ต่างก็เหมือนกันกับเขา คือ สวมหน้ากากผ้าคลุมและอะไรต่างๆที่สามารถปกปิดใบหน้าที่แท้จริงเอาไว้ได้ ดูแล้ว ใครต่างก็ไม่โง่และต่างก็ไม่อยากให้ใครรู้จักตัวตนและฐานะของตัวเอง ถึงแม้ว่าผู้คนที่อยู่ในห้องโถงจะมีจำนวนไม่น้อย แต่ทุกคนต่างไม่เอ่ยอะไรออกมา เงียบอย่างไรที่เปรียบทำให้บรรยากาศเกิดความตึงเครียดเล็กน้อยฮานลี่เห็นเช่นนั้นก็ประพฤติตัวดีเป็นอย่างมาก นอกจากในใจที่กำลังคาดเดาเรื่อง ที่ไม่ดีเช่นที่นี่มีคนที่ตัวเองรู้จักหรือไม่แล้ว ความสนใจทั้งหมดก็ตกอยู่ที่ประตูไม้ซึ่งอยู่ ด้านหลังโต๊ะยาวตัวนั้นดูแล้วเจ้าของน่าจะเตรียมตัวอยู่ในนั้น หลังจากฮานลี่นั่งอยู่สองชั่วยามเต็มๆในที่สุดประตูไม้ด้านหลังโต๊ะตัวนั้นก็เปิด ออกและมีคนเดินออกมาอย่างต่อเนื่อง3 คน อาภรณ์ที่ทั้ง3 คนสวมนั้นเหมือนกับคน2 คนที่คอยเฝ้าประตูหินเอาไว้ไม่มี ผิดคาดไม่ถึงว่าจะดูไม่ออกเลยสักนิดว่าใครเป็นเจ้าของ ในเวลานี้พวกเขากำลังยืนเรียงกันอยู่ด้านหลังโต๊ะยาว ผู้ที่ทางด้านขวามือใช้เสียง ที่แหบแห้งเอ่ยขึ้นก่อนนะว่า ยินดีต้อนรับผู้บำเพ็ญเพียรทุกท่านซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันเข้าสู่งานแสดงสินค้า ของร้านของเราลูกค้าในครั้งนี้มีทั้งลูกค้าคนเดิมและลูกค้าหน้าใหม่ที่เพิ่งมาเป็นครั้ง แรกแต่ว่านี่ไม่สำคัญร้านของเราจะปฏิบัติต่อทุกท่านอย่างเท่าเทียมกัน คนที่อยู่ด้านขวามือเพิ่งเอ่ยจบ คนที่อยู่ด้านซ้ายก็เอ่ยต่อในทันที กฎขององค์การแสดงสินค้าในครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ยังคงเป็นร้านของเราที่ ตะโกนราคาพื้นฐานของศิลาวิญญาณทุกคนก็ใช้ศิลาวิญญาณในการแข่งขันกัน ถ้า หากท่านใดมีศิลาวิญญาณที่พกมาด้วยไม่เพียงพอก็สามารถใช้สิ่งของอื่นๆค้ำประกัน เอาไว้ก่อนได้ส่วนมูลค่าของมันคือเท่าไหร่นั้น ข้าทั้งสามคนจะเป็นผู้ประเมินค่า ผู้ที่เสนอราคาที่สูงที่สุดจำเป็นผู้ที่ได้รับสินค้าไป น้ำเสียงของคนคนนี้แตกต่างจากคนที่ อยู่ด้านขวาเป็นอย่างมากทั้งสูงทั้งแหลมทำให้ผู้ที่ได้ยินต่างรู้สึกอึดอัดแบบสุดๆมี โอกาสเป็นอย่างมากที่เขาจะใช้เสียงปลอมๆในการพูด สุดท้ายหลังจากที่การประมูลสินค้าของร้านเราจบลงแล้ว ก็จะเป็นเวลาที่ทุก ท่านจะได้แลกเปลี่ยนกันอย่างอิสระ ถ้าหากมีสิ่งของอะไรที่อยากจะแลกเปลี่ยนหรือ ว่าขายก็สามารถก้าวมาข้างหน้าและแสดงให้ทุกคนเห็นด้วยตัวเองการแลกเปลี่ยนด้วยตัวเองนี้ ร้านของเราจะไม่สอดมือเข้าไปยุ่งแม้แต่น้อย แค่จัด สถานที่ให้เท่านั้นเอาละเอาไว้แค่นี้ต่อไปการประมูลได้เริ่มขึ้นแล้ว คนตรงกลางพูดด้วยเสียงต่ำแต่มีพลัง ดังก้องกังวานไปทั้งห้องโถง แต่เมื่อพูดเสร็จแล้วทั้งสามคนก็แอวบผ่านที่ด้านข้าง ปล่อยให้โดอานอหลังของโต๊ะ ว่างเปล่าหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันนั่งลงที่เก้าอี้ซึ่งทำจากต้นจันสามตัว และใน เวลาเดียวกันก็มีชายวัยกลางคนร่างสูงผอมเดินออกมาจากด้านหลังประตูไม้ คนคนนี้ มีใบหน้าที่ฉลาดและเฉียบแหลม เมื่อคนคนนี้เดินมาถึงด้านหลังของโต๊ะแล้ว ก็กระแอมอยู่ 2-3 ครั้งและเอ่ยปากพูดขึ้นว่า การประมูลในครั้งนี้มีค่าเป็นประธานต่อจากนี้เป็นการประมูลยุทธภัณฑ์ระดับ สุดยอดชิ้นหนึ่งนั่นคือกระบี่เพลิงเมฆเล่มนี้ตอนที่ 224 หุ่นเชิดอสูร สิ่งของในการประมูลชิ้นแรกเป็นยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดที่มีพลังไม่เลวนี้ทำให้ ฮานลี่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย โดยเฉพาะยุทธภัณฑ์ชิ้นนี้ถูกคนร่างสูงผอมที่ฝีปากว่องไวคนนั้น เอ่ยว่าบน สวรรค์นั้นไม่มีคู่บนโลกนั้นหาได้ยากแม้แต่ฮานลี่ได้ยินยังรู้สึกอยากล้วงศิลาวิญญาณ ออกมาคิดจะซื้ออย่างใจร้อนยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่ขาดแคลนยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดเลย อย่างที่คิดเอาไว้ราคาเริ่มประมูลแค่200ศิลาวิญญาณก็มีคนที่ใจร้อน 3-4 คนเสนอราคาขึ้นอย่างรวดเร็วภายในพริบตาก็ทำให้ราคาของกระบี่เพลิงเมฆเพิ่มขึ้น ไปจนถึง300กว่าศิลาวิญญาณทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรที่เหลือที่อยากเสนอราคา หยุดความคิดที่จะเสนอราคาอีกทันทีถึงแม้ว่ากระบี่เพลิงเมฆนี้จะมีการโจมตีจากไฟและเมฆที่ไม่เลวนักแต่เห็นได้ชัด ว่ายังห่างไกลจากยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดที่คุณภาพยอดเยี่ยมอีกไกลนัก หากเสียศิลาวิญญาณไป300ก้อนเพื่อซื้อกลับมานั้นเห็นได้ชัดว่าไม่มีค่าอะไร แต่แม้คนพวกนี้ไม่ยอมซื้อก็ยังมีคนอื่นๆที่ยอมเสียเงินเปล่าเช่นนี้ สำหรับคนที่ยอมซื้อนั้นถึงแม้ว่าสิ่งของในการประมูลหลังจากนี้จะดียิ่งกว่าแต่ก็ ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสามารถแย่งมาถึงมือได้ไม่สู้ซื้อยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดที่ไม่เลวซึ่ง อยู่ตรงหน้านี่จะได้ใกล้ความจริงมากขึ้นสักหน่อย ดังนั้นกระบี่เพลิงเมฆเล่มนี้จึงถูกขายออกไปด้วยราคา400ศิลาวิญญาณด้วย ความราบรื่นภายใต้การแย่งชิงของผู้ฝึกปราณ 2-3 คน หลังจากที่ผู้บำเพ็ญเพียรซึ่งสวมหน้ากากตุ๊กตาเดินขึ้นไปจ่ายศิลาวิญญาณ ด้านหน้านั้นก็ถือกระบี่เล่มอนั้นด้วยมือสองมือกลับมายังที่นั่งด้วยความดีอกดีใจท่าทาง ล้ำค่าจนเหมือนจะนำไปเก็บไว้เป็นสมบัติของตระกูลทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นเห็น แล้วรู้สึกหน้าขันเล็กน้อยและชายร่างสูงของคนนั้นรอให้คนคนนั้นนั่งลงเสร็จแล้วก็กระแอมไอเอ่ยขึ้นอีกว่า สิ่งของในการประมูลของร้านเราชิ้นที่สองก็คือสิ่งที่ผู้หลอมยุทธภัณฑ์รักมาก ที่สุดเตาตาข่ายสวรรค์สีแดงเตานี้เคยผ่านการส่งต่อมาจากมือผู้หลอมยุทธภัณฑ์ หลายคนและเคยหลอมยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดคุณภาพยอดเยี่ยมอย่างเช่นกระบี่ เสียงลวงตาธงมังกรวารีสีฟ้าไข่มุกทมิฬเปนอต้นว่ากันว่าสำหรับการหลอมยุทธภัณฑ์ นั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้แต่เป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นร้านของเราก็ไม่อาจจะรู้ ได้ดังนั้นการประมูลครั้งนี้ขอเปิดราคาที่400ศิลาวิญญาณแน่นอนว่าไม่ถือว่าสูงแต่ อย่างใดชายคนนี้พูดพลางหยิบเตาสีแดงเพลิงออกมาจากย่ามวางลงบนโต๊ะเพื่อให้ทุกคน ได้พิจารณาอย่างละเอียดตูมบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ในห้องถึงแม้ว่าจะไม่มีใครที่เอ่ยตะโกนออกมาแต่ บรรยากาศก็ร้อนแรงขึ้นมาในทันทีมีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้สายตาร้อนแรงจ้องไปยัง เตานั่นไม่ยอมลดละเห็นได้ชัดว่าต่างก็สนใจสิ่งนั้น ฮานลี่นั่งอยู่เงียบๆที่มุมหนึ่งพลางสังเกตการทุกอย่างอย่างเยือกเย็นแต่พอ เขาได้ยินว่าธงมังกรวารีสีฟ้าก็ออกมาเตานี้จืดงอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงแต่ก็ทำได้เพียงตก ตะลึงเท่านั้นเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการหลอมยุทธภัณฑ์เลยสักนิดแน่นอนว่าจึงไม่รู้ว่ามูลค่า ของเตานี้มีมูลค่าเท่าไหร่แต่หากไม่ใช่สิ่งของที่ตัวเองสามารถใช้การได้ก็ไม่มีทางลงมือในข้อนี้ฮานลี่ยังสามารถทำได้ยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้ว่าศิลาวิญญาณในตัวจะมีไม่ น้อยแต่ก็ต้องนำไปใช้ในเรื่องที่สำคัญ 450 470 ค่าจ่าย 500 ศิลาวิญญาณไม่ว่าฮานลี่จะคิดอย่างไรเตาตาข่ายสวรรค์สีแดงนี้ไม่นานก็จะถูกดึงราคาขึ้นไป จนน่าตกใจ 780 ก้อนคนคนนี้เป็นคนที่รูปร่างอ้วนบนศีรษะสวมผ้าคลุมหน้าสีเหลืองเอาไว้ตะโกน เสนอราคาด้วยความขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน 800 ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่อยู่ไม่ไกลจากคนอ้วนคนนั้นเสนอราคาที่สูงขึ้นอีกครั้งอย่าง ไม่รีบร้อนทำให้เจ้าอ้วนโกรธจนกำมือแน่นจนถึงตอนนี้ราคาถือได้ว่ามาอยู่ในจุดที่สูงมากแล้วคนอื่นๆต่างก็ถอนออกจาก การแข่งขันไปตั้งนานแล้วทำได้เพียงใช้สายตาที่ไม่ยินยอมมองไปทางผู้บำเพ็ญเพียร ระดับสร้างปราณที่ร่ำรวยสองคนนั้นตะโกนสนราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครั้งแล้ว ครั้งเล่า850 ก้อนแม่นางท่านนี้เท่าหากยังสามารถเสนอราคาที่สูงขึ้นอีกก้อน แล้วก็เตานี้ก็จะตกเป็นของท่านเมื่อเจ้าอ้วนเสนอราคาอีกครั้งก็ใช้สายตาขุ่นเคืองจ้องไปยังนอผู้บำเพ็ญเพียรหญิงพลางเอ่ยอย่างโกรธแค้น 851 คำพูดของผู้บำเพ็ญเพียรตัวอ้วนคนนั้นเพิ่งจะเอ่ยออกไปผู้บำเพ็ญเพียรหญิงก็ เอ่ยออกมายิ้มเยาะและจงใจเสนอราคาเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งก้อนทำให้ใบหน้าใหญ่ๆที่อยู่ ใต้ผ้าคลุมของผู้บำเพ็ญเพียรตัวอ้วนแดงก่ำจนเหมือนสีเลือดแต่เมื่อเขากระแทก สายตาไปมองอีกฝ่ายด้วยความชั่วร้ายสองสามครั้งคาดไม่ถึงว่าจะไม่เสนอราคาต่อ จริงๆเป็นเช่นนี้ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงระดับสร้างปราณท่านนั้นจึงซื้อเตาหลอมที่มี ชื่อเสียงเตานั้นด้วยราคาที่สูงมากแอลก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งของที่คุ้มค่าหรือไม่บางทีการประมูลครั้งนี้คงจะดูเดือดเกินไปจึงกระตุ้นจิตใจของผู้บำเพ็ญเพียรทุก คนบรรยากาศในห้องโถงที่แต่เดิมเงียบเชียบหลังจากนี้ก็ร้อนแรงขึ้นมายุทธภัณฑ์ ระดับสุดยอดวัตถุดิบที่หายากต่างก็ถูกผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนเสนอราคาให้สูงขึ้นอย่าง รวดเร็วทีละชิ้นชิ้นจนหมดหลังจากประมูลสินค้าไป20รายการแล้วฮานลี่ก็ยังไม่พบการขายธงอาคมหรือ จานอาคมเลยนี่ทำให้เขารู้สึกทนไม่ไหวขึ้นมาเล็กน้อย ฮานลี่คิดในใจอย่างงอดไม่ได้เท่าหากการประมูลครั้งนี้ไม่มีสิ่งของประเภทนั้น ออกมาจริงๆแล้วก็เขาก็จะต้องไปที่หอฝุ่นดาวอีกครั้งแม้แต่ยุทธภัณฑ์เขตอาคมขั้น พื้นฐานที่สุดหากซื้อมาสัก 2-3 ชุดก็ยังแข็งแกร่งกว่าไม่มีสักชุดเลย ตอนที่ฮานลี่กำลังคิดนั้นชายร่างสูงผอมตรงหน้าก็เอ่ยชื่อเรียกของสิ่งของที่จะ ประมูลชิ้นต่อไปยุทธภัณฑ์ระดับสูงหุ่นเชิดอสูรหนึ่งคู่ทนทานกว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับฝึกปราณขั้นก้าวและยิ่งไปกว่านั้นซื่อสัตย์เป็นที่สุดไม่กลัวความตาย เท่าหากซื้อกลับไปแล้วก็เท่ากับว่ามีผู้รักษาการส่วนตัวสองคนติดตามไปด้วยเสนอราคาเพียงแค่100ศิลาวิญญาณหุ่นเชิดอสูรยุทธภัณฑ์ระดับสูงของเขาไม่ใช่เรียกว่าตุ๊กตาหุ่นเชิดหรือว่าเป็น ของชนิดเดียวกันฮานลี่ใจเต้นนั่งหลังตรงและจ้องมองอย่างจริงจังชายร่างสูงผอมได้นำตุ๊กตาสีดำสองตัวที่เหมือนของเล่นออกมาบนโต๊ะ มีขนาดเท่ากำปั้นรูปลักษณ์ภายนอกกลับเหมือนสิงโตและเสือแต่กลับไม่ใช่ทั้งสิงโตและเสือ แอร์แล้วก็ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นจากสัตว์อสูรชนิดไหนลูกค้าจำนวนมากอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าได้ยินวิชาเกี่ยวกับหุ่นเชิดอสูรมา น้อยนิดใช่หรือไม่นี่เป็นการหลอมยุทธภัณฑ์ชนิดหนึ่งแต่กลับไม่เหมือนวิชาการหลอมยุทธภัณฑ์ ถึงแม้ว่าพวกเราในที่นี้จะมีส่วนน้อยมากที่รู้จักแต่ที่ปลายสุดของทิศตะวันตกนั้นกลับมีชื่อเสียงที่สุดแม้กระทั่งมีสำนักสำนักหนึ่งที่ชื่อว่าไผ่พันคำสอนที่ก่อตั้งสำนักขึ้นเพื่อ สิ่งนี้โดยเฉพาะและทำให้วิชานี้ได้แสดงความสามารถจนถึงขีดสุดว่ากันว่าหุ่นเชิดคน ระดับสุดยอดสามารถต่อสู้ได้แม้กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณขั้นสูงสุด นอกจากนี้การวิจารณ์ว่าหุ่นเชิดอสูรเป็นยุทธภัณฑ์ระดับสูงนั้นเป็นเพียงการกระทำ ของร้านเราโดยส่วนตัวเท่านั้นหากว่ากันตามการแบ่งระดับวิชาที่เป็นทางการแล้ว น่าจะเรียกว่าหุ่นเชิดอสูรระดับสองถึงจะถูกชายคนนี้เห็นผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ด้านล่างดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสนใจหุ่นเชิดอสูรนี้ ไม่มีใครเสนอราคาเพื่อซื้อจึงทำให้เกิดความเงียบบนเวทีจึงรีบเอ่ยข้อมูลที่ตัวเองได้ เตรียมท่องเอาไว้ก่อนแล้วออกมาหวังว่าจะสามารถดึงดูดความสนใจของเหล่าผู้ บำเพ็ญเพียรได้แต่เมื่อพูดคำพูดพวกนี้เสร็จแล้วถึงแม้ว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ด้านล่างจะรู้สึกประหลาด ใจเล็กน้อยแต่เท่าหากให้พวกเขาจ่ายศิลาวิญญาณ100ก้อนเพื่อซื้อสิ่งของที่ เหมือนตุ๊กตากลับไป2ชิ้นนั้นเป็นเรื่องโง่ๆที่ไม่มีใครคิดจะทำ อีกอย่างผู้รักษาการระดับฝึกปราณขั้น9สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรในที่นี่นั้นจะมีประโยชน์อะไร100ศิลาวิญญาณเสียงดังขึ้นจากมุมหนึ่งคาดไม่ถึงว่าจะมีคนซื้อของเล่นนี้จริงๆ ชั่วขณะนั้นสายตาของเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรก็มองไปยังมุมนั้นทว่าคนคนนั้นไม่ใช่ฮันลี่แต่เป็นคนที่คลุมหน้าเอาไว้ซึ่งนั่งอยู่อีกมุมหนึ่งเขาสวม ถุงผ้าสีเทาขนาดใหญ่ครอบคลุมส่วนหัวเอาไว้ทั้งหมดเป็นคนแปลกประหลาดที่ดูน่า ขันที่สุด150ศิลาวิญญาณตอนที่ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆกำลังรู้สึกว่าแปลกประหลาดเป็นที่สุดนั้นน้ำเสียง แปลกๆอีกเสียงหนึ่งเสียงเสนอราคาที่แข็งๆก็ดังงอขึ้นมาในห้องโถงทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรด้านล่างที่อยู่ในห้องโถงตกตะลึงอดไม่ได้ที่จะมองยังผู้ที่เสนอ ราคาคนใหม่ชายคนหนึ่งที่รูปร่างสูงใหญ่บนศีรษะมีผ้าคลุมสีเขียวอยู่นั่งกอดอกอยู่ที่ เก้าอี้แถวสุดท้ายผู้ที่เสนอราคาใหม่ก็คือเขาตอนที่ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดมองไปทาง คนคนนั้นคาดไม่ถึงว่าคนคนนั้นจะส่งสายตาอันเย็นชาอย่างไม่มีมารยาทกลับมาและ ไม่เผยท่าทางกระวนกระวายใจออกมาเลยสักนิด200ศิลาวิญญาณคนแปลกประหลาดที่สวมถุงนั้นดูเหมือนว่าต้องการมันสุดๆจึงรีบตะโกนเสนอราคาขึ้นมาอีกครั้งในทันที ค่าจ่าย300ก้อนชายร่างสูงใหญ่ไม่ยอมถอยสักก้าวเช่นกัน400 600ก้อนภายในพริบตาสองคนนี้ก็เสนอราคาหุ่นเชิดอสูรกันจนไปถึงจุดที่ยากจะเชื่อ ในเวลานี้ถึงแม้ว่าต่อให้ผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนในห้องโถงจะโง่เขลาก็เริ่มได้ยินจุดที่ ไม่ถูกต้องหุ่นเชิดอสูรคู่นี้หรือว่าจะมีความลับอะไรที่น่าตกใจซ่อนอยู่ ในเวลานี้ในใจ ของผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนต่างงอดไม่ได้ที่จะมีความคิดเช่นนี้ผุดขึ้นมา ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งห้องโถงต่างมองสบตากันไปมา 2-3 ครั้งใจเต้นขึ้นมา แม้กระทั่งมี 2-3 คนที่ร่ำรวยและใจร้อนเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ทว่าก็มีผู้บำเพ็ญเพียรที่มากด้วยประสบการณ์ถึงแม้จะใจเต้นแต่ก็สงสัย เล็กน้อยสองคนนี้คงจะเป็นคนที่ร้านลึกลับส่งมาสินะ เป็นไปได้ว่าจงใจดึงราคาสิ่งของที่ไม่คุ้มราคาขึ้นไปให้สูงมากทำให้พวกเขาเสียเงินเปลผู้บำเพ็ญเพียรที่มีความคิดเช่นนี้ก็มีไม่น้อยฮันลี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกสงสัย ดังนั้นเขาจึงมองอย่างเงียบๆมาโดยตลอดและไม่ได้มีท่าทางที่จะเปลี่ยนใจเลยสักนิด ค่าจ่าย900ศิลาวิญญาณและเพิ่มสิ่งนี้ชายร่างสูงใหญ่เห็นว่ามีผู้บำเพ็ญเพียรที่เข้าร่วมการประมูลมากขึ้นเรื่อยๆในใจก็ รู้สึกร้อนใจคาดไม่ถึงว่าจะหยิบสิ่งของชิ้นหนึ่งออกมาจากถุงย่ามหลังจากนั้นเขาก็ สาวเท้ายาวๆไปหยุดอยู่ตรงหน้าชายร่างผอมสูงวางมันลงบนโต๊ะต่อจากนั้นก็ใช้ น้ำเสียงแข็งๆเอ่ยขึ้นของชิ้นนี้มูลค่าหลายพันศิลาวิญญาณเพียงพอที่จะแลกหุ่นเชิดอสูรนี้ได้อย่างเหลือเฟือรีบเอาพวกมันส่งมาให้ข้าเถิด